สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ก็กลับมาดูอีกครั้งของ Masked Rider Saber ตอนนี้เรามาถึงตอนที่ 9 นะครับ ก็เจอกับคาเมนไรเดอร์คนใหม่อีกคนหนึ่งก็คือ มาสค์ไรเดอร์ slash นะครับผม ก็สามารถเป็นดาบเป็นปืนได้นะครับผม แล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างได้ แต่ว่าถ้า3คนขยับไม่ได้โดนคาลิเบอร์เล่นนานอยู่นะครับผม แล้วก็เจอกับบิคิดุเป็นเป็ดนะครับผม ไปดูกันได้นะครับผม นี่คือตอนที่ 9 นะครับ ตาฉันแล้วล่ะ แปลรอบ เข้ามาเลย เอาเลยนะเจ้าเป็ด นี่นะ สุดยอดไปเลย นั้นเจอนี่
とある戦いを強いられた動物たちが奏でる勝利の
มาเลยครับมาเลย ฉันจะเอาแล้วนะ เฮ้ยมันจะเจออย่างนี้ เอาแล้วนะ เริ่มเลยเฮ้ยแน่ชิบเข้าไป ว้า สามารถช่วยผู้3คนกับพวกเซเบอร์เรสแล้วก็ไออะไรนะมาสค์ไรเดอร์เอ็กซ์พาร่านะครับผม สามารถปล่อยได้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ใครเจอคลิปต่อไปจะได้รู้ได้ร่ำอะไรนะครับ